โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ พบกับช่องมุก Channel นะคะ <laughs> วันนี้มุกจะพามา รู้จักกับอาหารคลีนนะคะ ซึ่ง ทำมาจากเขาเรียก ข้าวสาลีนะคะ ซึ่งจะมีจำนวนมากเป็นร้อยๆชนิดนะคะ ของ รัสเซียนะคะ ผู้หญิงที่นี่เมื่อเขารู้สึกอ้วนนะคะ เขาจะซื้ออาหารพวกนี้มาทานกันนะคะ ก็คือเป็นคล้ายๆเอาแผ่นแป้งนะคะ ไม่ขัดสีนะคะทำมาจากข้าวสาลี ตัวนี้ก็ จะเป็นข้าวสาลีไม่ขัดสีเนาะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีบอกหมดเลยนะคะว่าเพื่อเป็นแบบ snack เพื่อสุขภาพเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้เราก็จะกินคู่กับพวกทูน่าก็ได้นะคะ ตัวนี้รับรอง ไม่มีไขมัน แน่นอน 100% นะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลแน่นอนค่ะ คือเป็น snack นะคะสำหรับลดน้ำหนักโดยเฉพาะนะคะ ถ้าใครมาอยู่รัสเซียนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ซึ่งเป็นอาหาร healthy นะคะของเขาจำนวนมากสำหรับคนที่มี ความดันไขมัน หรือว่าเบาหวานหลอดเลือด อาการพวกนี้นะคะก็ต้องใช้อาหารพวกนี้นะคะในการดูแลรักษาสุขภาพ และสำหรับคนที่ชอบไดเอทนะคะ ตัวนี้นะคะก็เช่นกัน โอเค เดี๋ยวมุกก็ลองเปิดซองแล้วนะคะก็ลองชิมดู นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ด้านใน กลิ่นก็ เขาจะเหมือนขนมปังโฮลวีตเนาะ รสชาติเหรอคะ รสชาติ แบบ ก็สำหรับคนที่แบบ ชอบกินพวกอาหารคลีนเนาะ <laughs> ทานได้นะคะ ก็อารมณ์ก็จะประมาณเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนเรากินเต้าหู้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ผู้หญิงที่เขาจะหุ่นดีเนาะ ทำไมเขาถึงหุ่นดีนะคะ เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพมากมายนะคะ เช่น เป็นตัวนี้นะคะ อาหารคลีน แล้วก็จะทำเขามีหลายรูปแบบนะคะ ก็จะมีแบบเป็นแบบ สแน็คกลมๆประมาณแค่นี้นะคะ ก็กินได้นะคะ ก็ต้อง กินได้ไม่จำกัดจำนวนนะคะ ตัวนี้กินแล้วก็ยิ่งกินยิ่งสุขภาพดีนะคะ มันมีความอร่อยอยู่แล้วนะคะ เป็น <laughs> ออกมันๆเค็มๆนิดๆนะคะ ประมาณนี้ นะคะ ถ้าใครสนใจอาหารพวกนี้นะคะ เดี๋ยวมุกจะลอง คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวมุกจะลองซื้อมาให้ดูให้ชิมหลายๆอย่างเลยนะคะ มีเยอะมาก มีทั้งช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตสำหรับ ลดน้ำหนัก แล้วช็อกโกแลต แล้วพวกคุกกี้นะคะสำหรับลดน้ำหนักอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าไงเดี๋ยว มุกจะลองซื้อมารีวิวให้ดูนะคะ ทีละตัวเนาะ <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็มุกจะบอกนิดนึงว่าคนที่นี่เขาค่อนข้างจะออกกำลังรักสุขภาพมากนะคะ ออกกำลังกายนะคะกันเป็นจำนวนมาก ผู้ชายก็จะมีซิกแพคนะคะ เขาจะดูแลตัวเองกันดีมากๆ เขาก็จะทานพวกเวย์โปรตีนกันนะคะ เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็จะฟิตเนสที่นี่ก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เขาจะเข้าฟิตเนสกันนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ นอกเหนือจากการทำงานแล้ว เพราะว่าคนที่นี่เขาก็คือไม่ได้ทำงานทุกวันนะคะ เขาอาจจะทำ3วันพัก2วันอะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างจะมีเวลา เยอะ กว่าพวกเรานะคะ ที่เป็นคนไทยนะคะ พวกเราก็ค่อนข้างจะทำงานหนักเนาะ ก็เขาว่างเขาก็จะดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยมีคนอ้วนนะคะ แล้วก็จะมี หุ่นคนเขาก็จะเป๊ะทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ ทั้งผู้ชายผู้หญิง โอเค ถ้าใครชอบคลิปผมก็รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ วันนี้นะคะ ขอจบกันด้วยอาหารคลีนนะคะ อาหารเพื่อลดน้ำหนักและสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย